กฎเดิมๆที่ใครๆก็รู้กันอยู่นะครับว่าการทำงานก่อสร้างเนี่ยเราไม่สามารถจะจัดการเรื่อง สาม เรื่องได้พร้อมๆกันครับทำงานทั้งเร็วงานดีแล้วก็ราคาถูกเป็นเรื่องยากครับ แต่วันนี้มาลองฟังวิธีการฉีกกฎเดิมๆของระบบ Construction Tech จากกลุ่มอนันดาดูครับ
บริษัทอนันดา Development เนี่ยเราเราพยายาม define problem ให้สังคมนี่คือ problem ใหญ่ที่สุด เราบอกว่าคืนเวลาให้ชีวิตนั่นคือไอเดียของเรา เราก็บอกว่า solution มันคือว่าเอาก็สร้างอสังหาใน problem statement ที่เราเห็นจากภาพพวกนี้นะครับเราก็บอก live work and play on station นะครับเราทำอสังหาเนี่ยมี แปดสิบ สถานีนะครับจะ growth มาถึง สามร้อย สถานี นะครับสังคมที่อยู่หนาแน่นรถติดไม่มีสถานีรถไฟฟ้าเราไม่ไปทำเลยนะ value capture model ของเราเนี่ยมันเหมือนรถไฟฟ้าเป็นแม่แม่เหล็กนะฮะรถไฟฟ้าแม่เหล็กเสร็จปุ๊บอสังหารอบรถไฟฟ้ายิ่งใกล้ยิ่งนะครับแพงขึ้น value ของอสังหา มันเกิดจาก infrastructure ไม่ใช่อะไรใหม่ สมัยก่อนก็เป็นคลองยุคอยุธยาเลยสุโขทัยนะฮะอสังหาที่ดีที่สุดติดคลอง นะครับอสังหายุคใหม่ๆ ก็อาจจะมีถนนนะครับมี highway system อสังหายุคนี้ก็คือไอ้ระบบนี้แหละนะครับนั่นคือว่าเรา define problem statement ของตัวเอง แล้วก็เรา capture ในระบบระเบียบ เราก็ growth ได้สูงขนาดนี้ นะครับรวมตัวเลขของ สองพันสิบสี่-สิบห้า เนี่ยเราเป็นเบอร์หนึ่งในคอนโดทั่วประเทศแล้ว อันนี้จะเป็นสไลด์ที่ผมไปเรียนที่สแตนฟอร์ดมาเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าอายุของบริษัทจะต่ำลงไปเรื่อยๆในบล็อกบัสเตอร์เช่าวิดีโอ ตอนนี้เจ๊งไปแล้ว คอนเซ็ปต์มันคือว่าเราต้องดู value chain ของลูกค้าของเราทั้งหมด และเขากำลังแตกชิ้นส่วนเป็นชิ้นเล็กๆ debundling หรือทุกคนรวมพลังกัน ค้าในระบบยังไงนะครับไอ้นี่สิ่งที่เราเนี่ยต้องคิดใน structure macro structure ให้หมด ไม่งั้นภาพนี้เราจะเกิดขึ้น ใครเป็นตัวกลางนี่จะตายหมดสำหรับผมนะ คุณเห็นแล้ว e-commerce ขึ้น Amazon อย่างนี้ Sears แป๊กจีน e-commerce Alibaba ขึ้น นะครับอสังหาเรื่อง retail ที่ที่จีนก็กำลังจะแป๊ก นี่เป็น S curve ที่ถ้าใน industrial economics เนี่ยเราเราจะเรียนในนี้ตลอดเวลาว่า โอเค S ต้นๆของ S คืออะไร exploration innovation เหมือนที่ผมทำอะคอนโดติดรถไฟฟ้า S curve เนี่ยอยู่ตรงนี้เอง อยู่ต้นๆเองด้วยซ้ำถ้าเราระมัดระวังในสิ่งที่เราทำเนี่ยเราจะ enjoy ไปผมว่าอีก สิบ กว่าปี เวลาเรามองไอ้ curve เนี่ย ฝั่ง linear thinking เนี่ย เหมือนถ้าเราคิดเนี่ยว่าเราจะโตยังไง ก็มองว่า linear thinking นะบอกว่าเอาจะโตยังไงลูกน้องถามลูกน้องเออพี่ผมก็เพิ่มยอดขาย ปีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์พี่ก็พอใจแล้วให้โบนัสผม สาม เดือนก็พอ อย่างเงี้ย dead ละแค่เนี้ยในโลกของ disruption ทุกอย่างมันกำลังอยู่ในจุดที่มันหักศอก แล้วเวลามันหักศอกเนี่ยมันจะปื๊ดปื๊ดเสร็จที่เหลือเจ๊งระเนระนาดเลย แต่มาดูนะครับ disruption ที่เกิดขึ้นกับ real estate listing search engine แน่นอนอยู่แล้วเป็นแพลตฟอร์มเกี่ยวกับการซื้อขายกันนะครับ crowdfunding กับ investment สร้างแพลตฟอร์มให้ทุกคนลงขันกันมาทุกคนที่มี community ที่คิดเหมือนกันลงขันกันนะครับเพื่อจะให้สถานที่นี้เกิดก็ crowdfunding นะฮะก็จะเห็นนะครับว่า investment crowdfunding ใน commercial real estate ก็มีนะครับ virtual viewing marketplace มีสิ่งเหล่านี้มันกำลังจะเกิดขึ้น บริษัท brokerage ทั้งหมดอนาคตสั้นคุณเป็นเซลล์ที่ญี่ปุ่นนะหน้าที่ของเซลล์คือให้ข้อมูลที่ถูกต้องต้องแม่นยำเท่านั้นเอง ไม่ใช่การต่อรอง ลูกค้าตัดสินใจเองถ้าคุณสมบัติสินค้าหรือ service คุณดีนะครับแล้วถ้าระบบ วี อาร์ ระบบออนไลน์ทำหน้าที่นั้นได้หมดล่ะ แล้ว value ของเซลล์อยู่ตรงไหนครับหรือระบบออนไลน์แพลตฟอร์มที่ match คนซื้อกับคนผลิต match กันได้หมด แล้วเป็น peer to peer rating ร้านค้านี้ให้กี่ดาว มี bad comment ไหมอ้าวสมมุติว่าพี่ๆต้องแข่งกันเรื่องราคา แต่ผมว่าใคร service ดีกว่า ใครนิสัยดีกว่า ใครซื่อตรงมากกว่า ให้ดาวหน่อยสิไอ้อย่างเงี้ยมันคือว่ามันให้คะแนนนะครับไอ้คะแนนเหล่านี้ผมว่าแบงก์เองก็เริ่มใช้แล้วนะ เรื่อง เอ ไอ ของแบงก์ให้ดู Mortgage Tech สินเชื่อรายย่อย มีบริษัทหนึ่งชื่อ Refin เป็นออนไลน์ Marketplace สำหรับคนให้มา refinance บ้านตัวเอง ถ้าพี่มีประวัติดี เดี๋ยวผมจัดให้ instant เลย และให้แบงก์แข่งกันหมดเลย ค้าเงินตลาดค้าเงินที่แท้จริงนะครับ Refin นี่กำไรแล้วนะนะครับ เราทำงานกับบริษัทหนึ่งสตาร์ทอัพหนึ่งที่ทำ peer to peer lending เขาตีราคาสินเชื่อความเสี่ยงได้ได้แม่นยำกว่าแบงก์เขาอะไรเขาต้องการ Data จากบริษัท payroll แบงก์บอกว่าทุกคนได้ได้ดอกเบี้ยเท่ากันจริงเหรอ นิสัยคนเขาพยายามอ่านนิสัยคน มีมีมีบริษัทหนึ่งให้สินเชื่อรายย่อยขอ Account Facebook คุณด้วยนะ Social Media จะดู pattern algorithm ของ Social Media ว่าให้นิสัยคุณเป็นยังไงขี้โกงมากกว่านี้ป่ะ หรือค่าใช้จ่ายคุณนะครับ แล้วคอนเซ็ปต์ง่ายๆ one size does not fit all นะครับ one size does not fit all แล้วไม่ใช่ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากันพี่ พี่มีโซเชียลมีเดียพี่ดูเหมือน เอ ไอ ของเรา pattern ออกมาคุณน่าซื่อสัตย์กว่าให้ถูกสลึงหนึ่งก็เล่นอย่างนี้ได้อีกนะครับ ก็ disruption เกิดขึ้นไม่ใช่ one size fit all พวกนี้พยายามทำ pain point ของเรามีหมด แล้วมันจะเริ่มมี algorithm มาช่วยคิด หรือแพลตฟอร์ม marketplace ที่ช่วยคิด สิ่งที่เราก็พยายามต้องดูนะฮะและให้คะแนนซึ่งกันและกันนะฮะ pain คืออะไร แล้วพยายามสร้างแอปมาตอบ pain ได้ยังไง ก็จะเห็นนะครับว่า มองไปตรงไหนมันเกิดขึ้นหมด FinTech นะครับก่อสร้างวิธีทำ sequence ก่อสร้างเนี่ยมาดูว่า project management software จะ plug in เอ ไอ เข้าไป จะบอกว่า sequence ของงานเนี่ยควรจะเอาทำอะไรก่อนอะไร เพื่อจะ optimize ให้เร็วขึ้น ถ้าเรา track ว่าคนงานของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนสร้างสามมิติขึ้นมาเป็น geofence ใน site คุณอยากรู้ไหมทำไมหมอนี่มันฉาบดีกว่าหมอนั่นใช่ไหมครับเราก็กลับมากด management ก็เนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันคือ data โลกของ data urban living solution ผมจะลงทุนกับบริษัท startup Seekster basically เป็น Uber ของบริการคอนโดทั้งหมด บริการอะไรล่ะพี่อ้าวคุณอยากได้อะไรที่คอนโดอะซักผ้า เช็ดถู ท่อน้ำแตกนะครับ พาหมาไปเดินเล่นไหมนะครับเนี่ยเรากำลังทำอะไรพวกนี้นะครับว่านี่คือ Urban Tech สำหรับนิยามของเรานะครับก็คือว่ามี property real estate tech construction tech ก็เหมือนบริษัทอย่างเช่นคุณโบ๊ทนะครับแล้วมีแอปอะไรที่มาช่วยนะครับเรามาดู health finance ก็เมื่อกี้ mortgage นะครับสินเชื่อรายย่อยสุดท้าย เรามาดูว่าลูกค้าสามารถ matching กันได้ไหมหรือถ้าเราระดมทุน crowdfunding นะครับเพื่อจะ raise fund สร้างคอนโดคอนโดหนึ่งหรือตึกออฟฟิศหนึ่งเราคิดอย่างเงี้ยลงขันด้วยกันดิ เราดู scope ใน Urban Tech เนี่ยเราควรจะทำอะไรที่เราพอรู้เรื่องบ้าง อย่างเช่น เราคุยกับ Samsung อย่างเงี้ย Head ของ Research เลยบอกว่าส้วมเนี่ยสำคัญที่สุด เครื่องยนต์เนี่ยทำงานยังไงในร่างกายเนี่ยก็ดูว่าของเหลวมันออกมาของเสียมันออกมา คือการวัดนะครับนั่นนั่นแหละ ตอนนี้เซนเซอร์ที่มันจะทำเนี่ยมันจะอยู่ในส้วม ก็คือว่า Data เนี่ยมันจะอัปโหลดเข้า wearable ของตัวเองตลอดเวลา ซึ่งมันจะ integrate กับไลฟ์สไตล์ของตัวเองทั้งหมด ระบบโรงพยาบาลพยาบาล ระบบกิน ระบบขนส่ง ระบบส่งอาหารนะครับ มันจะ feed ส่งส่งยามา auto เลยหรือเปล่านะครับ อันนี้นี่มันจะ integrate ในที่อยู่อาศัยรวมทั้งหมดใน service ทั้งหมดนะ
อยากจะถามคุณชานนท์ไหมคะ สามารถยกมือขึ้นได้นะคะ
อยากจะถามว่าในในสเกลของผู้ประกอบการเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ขนาดเล็กนะครับหรือว่าร้านค้าต่างๆที่เป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยวันนี้พอเราได้ความรู้มาเนี่ยแล้วเราอยากจะทำสิ่งใหม่ๆให้กับของบริษัทเราเองเนี่ยคุณโก้มองว่าสเกลที่มันเป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยมันจะไปต่อกรกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของ disrupt ทั้งหมดได้ยังไงบ้างครับ
ก็ ผมบอกว่าถ้าเป็นตัวกลางเนี่ยผมว่าตาย เพราะเราเราเราบอกว่า efficiency ในในการการซื้อขายสองอย่าง ผู้ผลิตผู้บริโภค ไอ้ระหว่างทางเนี่ยมันมีตัวกลาง เราก็บอกว่าตัวกลางสร้าง value อะไรวะ ถ้าเราบอกว่าใน retail เราก็บอกว่าเออ ร้านค้า เป็น retail สร้าง value อะไร เหมือนสินค้าที่เราซื้อจาก retailer เนี่ยมันมีส่วนหนึ่งของตึกนี้ไหมถ้าเป็นเป็น retail มีแอร์ค่าแอร์ไหมมีค่าปูนไหมมันก็มีค่าพนักงานไหม ค่ากู้เงินนะค่าดอกเบี้ยนะมันมันแฝงอยู่ในสินค้านั้น ถ้าเรา bypass จากผู้ผลิตโรงงาน มาถึงลูกค้าได้เลยนะครับผมว่าอันนี้มันมันสังคมมัน most efficient ที่สุด โลกมันกำลังจะไปโลกที่ Data ทุกอย่างเนี้ยมันจะไปรีดให้มัน efficient สูงสุดแล้ว นะครับมัน extreme efficiency เลย เพราะ Data มันมหาศาลนะ เราเองเราก็ต้องมองว่า value เราอยู่ตรงไหนใน value chain ในการผลิตเนี้ย จากต้นน้ำหรือประกอบ ถ้าเราเป็นผู้รับเหมาเองนะครับเราก็บอกว่าเฮ้ยเรามี value ตรงไหน sub เองเนี่ยเขาจะถามว่าอะไร value ของผมเท่าไหร่ คุณบีบผมป่ะ คนฉาบยิ่งเก่งมึงยิ่งได้นะครับ คนที่ผลิตยิ่งดีในโซเชียลก็เขียนว่าไอ้ของนี้มันดีผลิตดีไอ้นี่ก็ยิ่งได้ นะครับไอ้พวกตัวกลางที่ ทำตัวเองเป็นมาเฟียผมว่า dead นะครับอันนี้เราต้องคิดว่าถ้าเราอยู่ในธุรกิจตัวกลาง ผมว่าเราต้องรีบ adjust ตัวเอง
ความรู้ธุรกิจยังไม่หมด คลิกดูต่อได้เลยนะครับ หรือ subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆได้ที่นี่
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ